โอ้ยทุกคนดู แม่น้ำเป็นเริ่มก่อตัวเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ ความเย็นปกติแล้วว่าแม่น้ำสายนี้มันจะไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ มันจะ เอ่อ เป็นน้ำธรรมดาต่อให้เย็นแค่ไหน แต่เนี้ยสภาพอากาศก็คือ ช่วงนี้มันย่ำแย่มากค่ะ ที่เห็นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาทั้งหลายแล้วเนี่ย มีแต่ก้อนน้ำแข็งนะคะ เรานึกถึงว่าถ้าเป็นประเทศไทยเราโหคงจะลำบากกันน่าดูนะคะเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ เพราะว่า อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมืองร้อนก็อาจจะมีหิมะลงแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ อ่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองทุกคน ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ปี หกเก้า นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ